สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจากเวทีมวยราชดำเนิน วันนี้วันพุธที่ 1 ตุลาคมพุทธศักราช 2518 นะครับ วันนี้หวยออกนะครับ ที่ผมชอบก็มี 54 ครับ 34 นะครับ 54 34 05 กับ 55 นะครับ 54 34 05 แล้วก็ 55 นะครับ มาดูคู่มวยในวันนี้นะครับถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป คู่แรกนั้นเพชรยอดดอย STP วังเจ้าคุณพบกับทางด้านอีหลงน้อย ทออ่างทองพิกัดน้ำหนัก 125 ปอนด์ คู่ที่ 2 เป็นทางด้านวันชนะชอพยัคฆ์พบกับทางด้าน เพชรคีรีป๋องเซเว่นฟาร์มพิกัดน้ำหนัก 136.4 ปอนด์นะครับ คู่ที่ 3 สองฝั่งของ FA กรุ๊ปพบกับทางด้านมานะชัยปองเซเว่นฟาร์มพิกัดน้ำหนัก 136 ปอนด์และคู่เอกของรายการนะครับก็จะเป็นทางด้านยอดทองไทยสสมหมาย พบกับทางด้านวัชรพลสิงห์มาวินพิกัดน้ำหนัก 131 ปอนด์นี่คือคู่มวยและน้ำหนักในวันนี้นะครับแฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด @PK24 ไลน์พักยกระบบอัตโนมัติ สิ่งดีๆที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูล เพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถาม ผมได้ตลอดเวลานะครับ 0930050480 ผมพร้อมให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับที่ตรงนี้นะครับราคาเรทช่อง7สี ช่อง3อ้อมน้อยเปิดมาก่อนมันชก2 วัน 3 วัน รายการศึกมวยวันรายการยอดฮิตในเวลานี้ก็เปิดมาก่อนมันชกเป็นอาทิตย์ ทุกวันที่มีมวยก็จะมีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก เราเข้าไปดูเข้าไปจดข้อมูลไว้นะครับนำมาเปรียบเทียบกับ ราคาเรทก่อนมวยขึ้นชกเรทไหลต่อไหลรองไปทางไหน เราก็จะรู้เราก็จะเห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใคร หลอกเราได้และก็ที่ตรงนี้นะครับราคา100 ละบาท200 ละบาทเปิดให้เราเลือกตัวบางทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ FPK24 ที่เดียวจบ ครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ มวยวันนี้อันตรายจริงๆครับเมื่อคืนนี้ก็ แพ้ฟาว2โดนไล่ลง1โอ้โหแล้วก็มวยเสมอ1มันเล่นยากมันอันตรายนะครับการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวมันก็ค่อนข้างยากเข้าตัวถูกออกตัวบางทุนดีที่สุดนะครับ @PK24 ช่วยท่านได้ครับมารักมาชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นเพชรยอดดอย ตัวนี้หนักแรง ลุ้นนับน็อกได้ด้วยดีกว่าค่อนข้างเยอะครับวันนี้ดีกว่าอีหลงน้อย ลุ้นได้ถึงนับน็อกเปิดหัวมา น่าจัดแผลนับน็อกจัดได้นะครับคู่นี้ครับ ออกรมวยเด็ดผลงานการันตีชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ส่วนมวยนับน็อกผมท้าทั่วโลกครับใครคิดว่ามีของดีมีทีเด็ดมาสู้กันได้เลยนะครับคู่แรกนั้นเพชรยอดดอย จะชนะน็อก อีหลงน้อย ทออ่างทองวันนี้ชนะได้ไม่ยากนะครับลุ้นทำนอกได้ น่าจะไม่ครบยก คู่ที่2ครับวันชนะวันนี้เปิดมาเป็นรองเขาในแข็งแกร่งเจอกับมวยวุฒิหนังแรงอย่างเพชรศิริ คู่นี้น่าลงทุนรองมากครับรองที่วันชนะเดินจับเดินทีท้ายๆน่าจะเบียดผ่าน คู่ที่3ครับสองฝั่งโขงเอฟเอกรุ๊ปตัวนี้เขาในเหนียวหนึบเดินจับเดินตีเจอกับวันชนะเจอกับมานะชัยมานะชัยที่เขาเก๋าเกมหนักแรงเกมเขาดีคู่นี้ใกล้เคียงกัน คู่นี้ผมอยากลงทุนลองไปที่มานะชัย วันนี้เขาในเหนียวหนึบเขาเกมเป็นมวยที่น่ารองมากครับ เป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องติดตามครับมาดูคู่เอกของรายการครับยอดทองไทยอาวุธหลากหลายฝีมือดีกระดูกดีส่วนทางด้านวัชรพลเขาในเหนียวหนึบเดินจับเดินทีท้ายๆ น่าจะเบียด ต้นๆเข้าไปที่ยอดทองไทยราคาไหลของตัวบางทุนเอา แพ้ชนะก็จะได้ตังค์ครับเข้าไปที่ยอดทองไทยและมีโอกาสฉายมันเดียวจบได้ สรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้คู่แรกนั้นเพชรจอนดอยลุ้นได้ถึงนับน็อกคู่ชกจะยืนครบ5 ยกหรือไม่มาลุ้นกัน คู่ที่2รองไปที่วันชนะช.5 พยัคฆ์ คู่ที่3รองไปที่มานะชัยของเซเว่นฟาร์มและปิดท้ายรายการด้วยยอดทองไทยเข้าแล้วอย่าหมดตัวบางทุนนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ